เหม่งบ้างอันนี้จมูกอันนี้เหม่ง
เออ
เออ หายใจพืดๆเลยพืดๆเลย
ใช่พาเพลินมันจะคืดคืด
ดูในรูปตัวเล็กมากเลยที่อยู่ในรูปในคลิปอ่ะ
โอ้ย30 โลน่ะ เอากลับบ้านไหมขุนป้าให้กลับไปเอาป้า
กลับบ้าน
เอาป้าใส่หลังรถไป
ไปเลี้ยงบ้างไหม
เอาป้าลูก
ไปเล่นกับปิง เอาไว้บ้านพี่
อ๋อ
เอาไว้ที่นี่ไม่เอาไปเหรอเลี้ยงไม่ไหว
อ๋อตัวใหญ่
เอาไปเลี้ยงอาทิตย์นึงเดี๋ยว
เดี๋ยวป้าไปรับที่นู่นนะป้าเอาไปให้อาทิตย์หนึ่ง เสร็จเสร็จ เอาพาเพลินไม่ใช่แล้วพาเพลินไม่ใช่แล้ว
นี่มานี่
โอ้ย โอ้ยรักรักรัก มันสกปรกพาเพลินพาเพลินยังไม่ได้อาบน้ำเลย
รักไม่เลิกรักไม่เลิก
ต้อง เสร็จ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 หมดแล้วพาเพลิน ไปไหนเนี่ยข้าไปไหนเนี่ย
โตไป โตไป
โอ้ย เสร็จคุณเสร็จคุณเสร็จ โอเค มาทำอะไรไม่เหนื่อยเหรอเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้ต้อนรับน้องขุนไม่เหนื่อยเหรอมาต้อนรับพี่ขุนเขาไม่เหนื่อยเหรอไม่ไปนอนพักเหรอมานั่งเป็นแลนจ้องแม่ทำไม ฮะจ้องแม่ทำไม ฮะ อยากได้ขนมเหรออยากได้ขนมเหรอใจเย็นๆสิใจเย็นๆสิโอ้ยอีเหยินอีเหยินอีเหยิน แม่ใช่ไหมต้องได้ค่าแรงใช่ไหมอ่ะไปไปไป พอเพลินอ้วนแล้วแค่นี้พอเอออ้วนจริงๆอ่ะเห็นเลยอ่ะรู้ป่ะ อ้วนจริงๆไม่ต้องใช้สตันเลยรู้ไหม นะโอเคนะ <laughs> ยังไม่รู้ตัวอีกตูดบานแล้วน่ะ ป้าเลยป้ามากวน ป้ามากวนเร็วๆไปจัดการป้าก่อนเลยไปจัดการป้าก่อนป้ากวนแม่เร็วๆแม่จะทำงานกับคุยงานกับลูกค้ามากวนแม่ไปไป โอ้ยไปงูเลยไปเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลย ไปเลยไปจัดการเลย จัดการสิ ไม่กล้า เออสวบ นั่นแหละ
ไปจัดการแม่จัดการแม่
no no อ้าว อ้าวอีนี่ปลาสองรางอีกแล้วมาสองรางอีกแล้วเดี๋ยวเหอะ
จัดการแม่เลยจัดการแม่เลยจัดการแม่เลยจัดการแม่
หยุดหยุดหยุด หยุด
แม่เลยจัดการแม่ก่อน
โอ้ย โอ้ยพาเพลินเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บมือ
แค่นี้แหละ
เหม็นน้ำลายอย่าขึ้นไปแปรงฟันนะ
คอยคอยคอย
วิ่ง แหกแหก
คอย กินดีๆค่อยๆกิน เหนียวเนี่ยเหนียวมือเนี่ยเห็นไหม
ทำไมนอนหมดอะไรตายอยากเงี้ย ฮะ
ใส่โลก
ไม่สนใจโลกพัดลมก็ไม่ได้เปิดนะตรงเนี้ย ทำไมอะลูกมันเย็นเหรอ มีแต่คราบน้ำมันไหม อ่ะโอป่ะ อยากอยู่ใกล้ป้าเหรอรักป้าเหรอแม่จะขึ้นบ้านแล้วไป ไปเก็บของ
แม่ไป กับแม่ไหม
ไปเก็บของเตรียมไปเที่ยวพรุ่งนี้
ไปกับแม่ไป
แล้วลุกอึ๊บอึ๊บไปเปล่า ไหนฉี่ไหมไม่ฉี่ก็ไปเลยไป ไป เร็วเร็ว เร็วไม่ฉี่ก็ไปเลยขึ้นเลย ยังไง ขึ้นนะเปล่า โอ้โหยังจะนวลเนียลีล่ำลีลา น่ะ โอ้โห ทุกคนดูนี่โอ้ยสตอแล้วก็เข้าที่ไปที่อยู่ตรงไหนคะ ที่อยู่ตรงไหน อ้าว ไม่ตรงนั้นน่ะแล้วแม่นอนไงอ่ะ
ไปเข้าที่
เข้าที่นอนดีๆเข้าที่นอนดีๆไปแม่จะนอนแล้วไปแม่จะนอนแล้วเร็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 ว ไปนอนไปไปนอนไปหมดเวลาแล้วนะ ไปเราจะนอนพักผ่อนเราต้องตื่นแต่เช้า
น้ำตุ้มเลย
เร็ว ไม่สนใจแล้วงั้นแม่นอนแล้วนะ อะไร
นั่นแหละ
ฮะนอนท่าอะไรนอนนะ นะนอนเลยนะ ดูมันนอนท่าอะไรป้ามันเกาตูดให้ อ่ะหัวเหอยุ่งไปหมดละไปนอน โอเคบ๊ายบายค่ะ อันน่ะ หยิกตูดกันปะ